รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าจากที่เราง้างเอาไว้นะฮะน่าหวาดเสียวจริงๆสำหรับแชมป์10 สมัยของเราคุณเอเจเพราะว่าจากที่เราใส่ไปให้คนละหมื่นนะครับตอนนี้คุณเอเจแชมป์ของเราไม่เหลืออะไรแล้ว โอกาสสุดท้ายครับต้องดึง 2,000 ตรงกลางกลับมาให้ได้ในขณะที่คุณขนุน ขวัญใจหมู่บ้านทีมสตีลเลยที่ส่งเรามาปราบแชมป์ของเรา
สุดยอดค่ะ
ก็เหลือไม่มากเหลืออยู่ 4,000 แต่ถือว่าภาษีก็ยังดีกว่าแชมป์ของเรา พร้อมไหมครับคุณเอเจ
พร้อมครับ
คุณขนุนครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อม 2,000 ตรงกลาง ดาวินชี่ขอ3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณเอเจครับ
เท่าหัวงูครับ
เท่าหัวงูถูกต้องครับ โอ้โห ยังไปได้ภาพแรกเป็นภาพของดินสอนะครับผมสองแท่งวงไว้ที่หัวที่ทู่และภาพที่สองนะครับก็เป็นภาพของคนหัวโล้นนะครับและมีแสงวาวอยู่ก็คือหัวเงาทู่หัวเงาเท่าหัวงูกลับมาครับ 2,000 ต่อ 4,000 ครับ 2,000 ต่อ 4,000 บอกเลยว่า ห่างกันไม่มาก ก็ไม่รู้ว่าขนุนนะครับผมจะ สู้แบบไหนจะ1,000หรือว่าจะวัดที่ 2,000 เลยหรือเปล่าแล้วทำให้แชมป์ของเราต้องหมดหน้าตักอีกครั้ง คุณขนุนครับ มี 4,000 ครับเขามี 2,000 สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ค่ะ
โอ้โห
2,000 มาวัด แล้วถ้าคุณเอเจสามารถดึง 4,000 นี้กลับไปได้ คุณจะกลับขึ้นนำทันที 4,000 ต่อ 2,000 แต่ถ้าดึงไม่ได้ คุณขนุนสามารถปิดจ็อบและเป็นแชมป์คนใหม่ พร้อมกับเงินรางวัลสะสมไปในการเป็นแชมป์สมัยที่ 1 6,000 ลุ้นจริงๆลุ้นจริงๆมือที่โพเดียมตาที่จอหูรอฟัง
ลุ้นมากเลยค่ะ
4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณเอเจครับ
กระชายดำครับ
กระชายดำ สถานการณ์พลิกครับกลับขึ้นนำครับ โอ้กลับมานำจนได้สำหรับคุณเอเจภาพแรกนะครับเป็นภาพของพี่ไก่สมพลก็กอไก่มาอีกแล้วภาพที่สองพี่ระ
ค่ะ
กอไก่กับระก็กระภาพสุดท้ายเป็นสัญลักษณ์ของเพศนะครับมีเพศหญิงสีชมพูเพศชายเป็นสีดำกระชายดำ 4,000 ต่อ 2,000 ครับ ต้องบอกเลยว่าหนทางการเป็นแชมป์ของคุณเอเจนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเมื่อสักครู่ตอนเริ่มต้นรายการยังเป็น 4,000 ต่อ 2,000 คุณขนุนนำอยู่ แต่ว่าตอนนี้ สลับที่กันละ
สลับกันเลยค่ะ
คุณขนุนครับ อยู่ดีๆเราถูกนำแล้ว สู้เท่าไหร่ครับ
1,000 ค่ะ
1,000 มาครับ 1,000 รวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 2 พยางค์ 2 พยางค์รหัสภาพมาครับ หนูได้ค่าเรียนจากโรงเรียนค่ะ คุณเอเจครับ
ขาดทุนครับ
ขาดทุน ถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับลูกศรชี้ไปที่ขาของเก้าอี้ก็เอาขาไปใส่ดอเด็กในภาพที่2ก็เป็นขาดและเด็กก็บอกว่าหนูได้ค่าเรียนจากโรงเรียนค่ะแปลว่าได้ทุนก็คือขาดทุนไปอีก 2,000 เป็น 5,000 ต่อ 1,000 ครับ ยังไงดีล่ะคุณขนุน วันนี้เปิดรายการมายังไม่มีการตบหรืออะไรทั้งสิ้นยังไม่มีการไปกด ปุ่มเลยเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้
สมองยังไม่ทำงานมั้งคะ
ยังไม่ทำงานแต่มันไม่ได้แล้วนะเพราะว่านี่ 1,000 สุดท้ายแล้ว ถ้าจะล้มแชมป์ ต้อง ดึงกลับมาให้ได้ พร้อมไหมครับ
ค่ะ
หมดหน้าตักคุณขนุนครับ รวมกับคุณเอเจเป็น 2,000 ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณขนุนนะครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ปกรณ์ถูกทับราบไปกับพื้น ปกรณ์ถูกทับราบไปกับพื้น
คุณขนุนครับ
บอยแบนด์ค่ะ
บอยแบนด์ถูกต้องครับ ไปต่อครับสำหรับคุณขนุน
คนนี้เขาก็ไม่ยอมจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ไม่ยอมจริงๆพุ่งพร้อมกันนะครับแต่ว่าคุณขนุนไปกดได้ก่อนกลับมาครับ 2,000 ต่อ 4,000 ครับ เกือบจะปิดจ็อบได้แล้วสำหรับแชมป์ของเราตอนนี้คุณขนุนสามารถดึงกลับไปได้อีกครั้งนะครับกับคำว่าบอยแบนด์
ค่ะ
นะครับปกรณ์ก็คือบอย ปกรณ์นั่นเอง ถูกทับราบไปกับพื้นนี่ก็คือแบนแต่นั่นเองบอย แบนด์กลับมาครับตอนนี้ 2,000 ต่อ 4,000 คุณเอเจครับ เราถืออยู่ 4,000 สู้เท่าไหร่ครับ
แน่นอนครับ 2,000 ครับ
2,000 ครับหมดหน้าตักคุณขนุนอีกครั้งครับ
เขาโดนมายังไงเขาใส่กลับไปอย่างนั้นเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห เหมือนเดิมครับถ้าคุณเอเจดึง 4,000 ตรงกลางนี้กลับมาได้ปิดจ็อบ แต่ถ้าเกิดคุณขนุนดึง 4,000 นี้กลับไปได้ สถานการณ์พลิกอีกแล้วจะกลับเป็นฝ่ายนำ 4,000 ต่อ 2,000 4,000 ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณขนุนและเป็นโอกาสที่สามารถ พลิกสถานการณ์กลับมาขึ้นนำออกจากโซนอันตรายได้ Davinci ขอ 4 พยางค์ 4 พยางค์ รหัสภาพมาครับ 4 พยางค์ 4 พยางค์ รหัสภาพมาครับ เอาหมดนี่เลยค่ะ คุณเอเจครับ
รับเหมาก่อสร้างครับ
รับเหมา ก่อสร้าง ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่11ครับ โอ้โห ภาพแรกนะครับก็คือร่างภาพขึ้นมาภาพที่2ก็คือเอาหมดนี่เลยเหมา ภาพที่3น้องกำลังก่อทรายอยู่ก็ก่อภาพสุดท้ายซับมัน ซับอยู่ร่างเหมาก่อซับ รับเหมาก่อสร้าง สุดยอดจริงๆคู่นี้และแชมป์ของเราก็โชคโชน <laughs> โชคโชนล้มลุกคลุกคลานเหลือเกินแต่ก็ยังสามารถเป็นแชมป์สมัยที่11ได้ สุดยอดครับเอาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเอเจครับและก็เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคุณขนุนครับเป็นคู่ต่อสู้ที่สุดยอดจริงๆขอบคุณมากครับ เก็บไปอีก 6,000 นะครับผมตอนนี้นะครับคุณเอเจนะครับเป็นแชมป์11 สมัยพร้อมกับเงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น 83,000 บาทครับ
แต่เมื่อกี้นี่สะบักสะบอม มากๆเลยนะคะจนหมดหน้าตักจนแบบโอ้โหเรายังหวั่นใจเลยว่าแชมป์นี่จะอยู่ที่10สมัยหรือเปล่า
สะบักสะบอมมาก น่าจะเป็นเกมที่ยาวที่สุดแล้ว
กี่ข้อนะคะเมื่อกี้
ใช้รหัสไปทั้งหมด28 ข้อ
โอ้โห โอ้ต้องปรบมือให้เลย
28 ข้อ
ปรบมือให้คุณขนุนด้วยนะคะเพราะว่าแบบสู้กันแบบสุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ต้องถามคุณเอเจเลย รู้สึกไงบ้างตอนที่หมดหน้าตัก
ก็ รู้สึกว่าน้องเขาเก่งมากครับคือน้องเขาเก่งจริงๆแบบ3วิตอบ3วิตอบอะไรเงี้ยหลายๆข้อที่ผมคิดได้แต่ว่าด้วยความที่มันล้าแล้วเจอมาต่อเนื่องอะครับมันก็เลยทำให้กดไม่ทัน แล้วก็เลยทำให้หมดหน้าตักหลายรอบมากแต่ว่าผมก็ยังมีความเชื่อครับว่าผมจะกลับมาได้
10 สมัยไปแล้ว
ค่ะ
11 สมัยก็แล้ว
ค่ะ
เหลืออีกแค่ 9 สมัยเท่านั้นเอง1 ล้านรอคุณอยู่ครับคุณเอเจ
ค่ะ
เรามาดูกันว่า คนต่อไปจะเป็นยังไงครับน้องเชียร์
ค่ะคือแต่งชุดแดงมาช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงตรุษจีนอยู่นะคะดิฉันขอให้คุณซิงนี่คิงเกียร์นะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ยืนหยัดไปจนถึง20
ครับ
สมัยให้ได้นะคะแต่คำว่าอั่งเปาตัวตัวไกด์ดิฉันขอให้ทุกคนแล้วกันแต่ใครจะเป็นคนที่สมควรจะได้รับเงินรางวัลจากรายการเราไปนั้นอยู่ที่ความสามารถล้วนๆเลยคนต่อไปมาแน่ค่ะแรนดอมค่ะ
เบอร์2ครับ
เบอร์2โอ้โหนี่ เป็นไงคะคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาแรงนะคะตอนนี้พร้อมหรือยังคะพี่คะ
ไม่พร้อมเลยค่ะ
จริงเหรอว่าไปเพิ่งพูดอั่งเปาตัวไกด์สีแดงนี่รับทรัพย์ดูเล็บของเธอซะก่อน
ฮะ
เดี๋ยวดูแล้วกันว่าสีแดงนี้จะเหนียวซับให้เธอมาขนาดไหนนะคะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณจูครับ ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณจูครับ
ก็เปิดร้านอาหารอยู่ค่ะ
ร้านอาหารประเภทไหนครับ
เป็นร้านยำค่ะยำน้ำแตกอยู่ที่กาญจนบุรีค่ะ
โอ้มาไกลเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับดู Davinci มานานหรือยังครับคุณจู
ก็เริ่มดูประมาณ season ที่3เนี่ยค่ะแล้วก็ย้อนดูของเก่าๆค่ะ
อยู่กับเรามาสักพักแล้ว ความตื่นเต้นหายไปหรือยังครับ
ไม่หายเลยค่ะ
ยังไม่หายเลยนะ
เชื่อว่าตื่นเต้นกว่าเดิมอีกค่ะไปอยู่ตรงนั้น
<laughs> ค่ะ
ครับ
นะคะ
ส่วนใหญ่คนจะบอกว่าไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแต่มีคุณจุเนี่ยไม่พร้อมค่ะ
ค่ะ เราก็ไม่ได้บอกนะว่าก็ต้องพร้อมก็ยังไม่พร้อมค่ะ
แต่ ใช่ ก็ต้องสู้เต็มที่นะครับส่วนของคุณเอเจเองก็
ค่ะ
แชมป์11 สมัยแล้วนี่คือเป็นการป้องกันสมัยที่ 12 ถ้าได้มาอีก 20 สมัยเหลืออยู่แค่นี้ ไม่ไกลไปครับ Davinci ใส่ให้คนละ 10,000 ครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับรหัสแรก Davinci ขอ2 พยางค์2 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ท้อง เร็วเร็วสิ ท้อง เร็วเร็วสิ ท้อง เร็วเร็วสิ
มีทีมซิลกดแล้วค่ะ
แชมป์ครับ
คันเร่งครับ
คันเร่งถูกต้องครับ ขึ้นนำก่อนนะครับ 12,000 ต่อ 8,000 ท้องก็คือคันตั้งครรภ์เร็วๆสิก็คือการเร่งนั่นเองคัน
ค่ะ
เร่ง คุณจูครับ เขาขึ้นนำก่อนแล้ว แต่ขึ้นนำไม่เยอะครับเรายังถืออยู่ 8,000 ต่อ 12,000 สู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางนะฮะโอกาสตีเสมอของคุณจุนะครับ Davinci ขอ4 พยางค์4 พยางค์รหัสภาพมาครับ 10 วินาที มีใครได้ไหมฮะ 3 2
ยังไม่มีใครกดนะคะ โอ้โห
ไม่มีอ่ะโอ้โหน่าเสียดายไม่ยากไม่ยากเลยภาพแรกภาพของตับครับตับสดภาพที่สองไม้โทตับโทภาพสุดท้ายระสู้กำลังทำการต่อสู้อยู่ตับโทรสู้ตู้โทรศัพท์
ตู้โทรศัพท์
Davinci ของคืน 4,000 โอ้น่าเสียดาย
ก็ปกติออกหมัดอะพอออกศอกก็เลยแบบโฟกัสผิดจุดเลยอะค่ะ
ก็ต้องนะถอดรหัสกันนิดหนึ่ง เจอสับขาหลอกไปไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้คุณเอเจจากกำไรอยู่เมื่อกี้กลับมาเท่าทุนที่10,000ส่วนพี่จูเองก็เหลืออยู่ 6,000 ยังห่างกันอยู่ 4,000 เหมือนเดิม ลงมาครับ คนละ 2,000 รวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับเรามาดูครับว่าคุณจุหรือพี่จุนะฮะจะตีเสมอได้หรือเปล่า Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ปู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 เบลอว่ารักแถบ
Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ปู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 เบลอว่ารักแถบ ปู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 เบลอว่ารักแถบ ปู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 
แชมป์ครับ
ผันผวนครับ
ผันผวนถูกต้องครับ คูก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 ็คือการผันนั่นเองนะฮะแล้วเบอร์ว่ารักแถบ
ผันค่ะ
แบบว่ารักเธอนะฮะก็คือการผวนนั่นเองนะฮะผันผวนครับขึ้นนำจริงๆนะฮะ 12,000 ต่อ 4,000 ครับ
เบอร์6ของดิฉันกดแล้วยังไม่ได้ตอบอีกแล้วนี่2 รอบติด
สองรอบแล้วนะฮะสำหรับน้องสตีลเบอร์ 6พี่จูครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาหรือยัง
ซื้อ
Energy ไหมครับ
โอเคค่ะ
สู้สู้
ค่ะ
สู้ๆครับตอนนี้ต้องสู้จริงๆแล้ว
ค่ะ
4,000 ต่อ 12,000 ครับพี่จุสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางนะครับถ้าเกิดพี่จุดึงกลับไปได้นะครับก็จะขึ้นตามที่ 6,000 ต่อ 10,000 สวยงาม แต่ถ้า 4,000 นี้ปล่อยหลุดไปโดยเฉพาะถ้าเกิดหลุดไปถึงทีมสตีล ข้อหน้าต้องหมดหน้าตัก นะครับจะสามารถแบ่งเล่นได้ก็ต่อเมื่อถ้าคุณ AJ คู่ต่อสู้ของเรา ตอบ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุด เราต้องตอบให้ได้เองแล้วดึง 4,000 นี้กลับไปแล้วให้เขาเป็นฝ่ายสู้ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์รหัสภาพมาครับ
ยังไงทีมสเตล
3 2 1อายนะเสียดายมากภาพแรกเป็นภาพของป้ายหมดอายุนะครับหรือว่าเสียเป็นใส่ดอเด็กจากเด็กนะฮะก็เป็นเสียดแล้วเด็กกำลังทำอะไรอยู่ก็กำลังทานอยู่กำลังป้อน
ทานอยู่
ตัวเองอยู่นะฮะเสียด
ค่ะ
ทาน Davinci ขอคืน 4,000 ครับ และอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เลยว่าไม่อยากให้หลุดไปเพราะไม่งั้นทางพี่จุเอง ก็ต้องหมดหน้าตักแต่ว่าไม่เป็นไรพี่จุ Energy ยังไม่มา 2,000 สุดท้ายตั้งสมาธิให้ดี
ต้องมาแล้วพี่
ต้องมาแล้วตั้งสมาธิให้ดี
ค่ะ
เพราะผมจะให้พี่สู้มาในวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมและเดี๋ยวมาเอาใจช่วยพี่จุกันต่อในวันพรุ่งนี้วันนี้ผมและ Davinci ทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ